เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม God of War นะครับ ใน part ที่ ห้า แล้วนะครับผม ไหนลูกบอกเห็นเรือ อ๋อ เรืออยู่ข้างล่าง โอเค เรือ พ่อทำลายข้าวของ เดี๋ยว หลังแม่มดทำไมมี ไหนแม่มดบอกว่าเป็นทางลัดไง ทำไมมีมอนเนี่ย โอ้โห แม่มดหลอกให้ฆ่าวะเนี่ย
Nightmares. Mom used to tell me about them.
Nightmare ท่านแม่เคยเล่าให้ฟัง
Didn't think they were actually real.
ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริง
Nightmares.
Yeah.
Nightmare งั้นเหรอ ใช่
They give people nightmares.
พวกมันมอบฝันร้ายให้กับผู้อื่น
Or they are nightmares.
หรือไม่ก็พวกมันเป็นฝันร้ายนั่นเอง
I don't remember.
ข้าไม่แน่ใจจำไม่ได้ อยากถามท่านแม่จัง ลอง ลองท่านี้ไม่ลอง โอเค เก็บของ ทำลายข้าวของต่อไป สายทำลายขอให้บอก อืม อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะยังไปไม่ได้ตอนนี้ ขวานลอย ตามไหมีเงิน ข้างล่างไปไม่ได้ กระโดดไปฝั่งนู้น มีหีบ อืม ทาลิสมันอันใหม่ ไหนกดเข้ามาดูหน่อย อืม โอ้ ลบโชคไว้ตั้งสิบสอง บวกเลือดมาสี่ อืม คิว อี อืม ยังก่อนดีกว่า ยังไม่ค่อยเท่าไหร่มั้ง เราเอาอันอื่นดีกว่า เรืออยู่ตรงนั้น อืม เดี๋ยว ไปดูตรงอื่นกัน หาดูที่ฟาร์มก่อนนะครับ ตรงนี้ลงไม่ได้ อาจจะกลับมาได้อีกทีภายหลัง โอเค ตรงนี้ลงได้ เอทรียส ทางนี้ ตรงไหน มีตัวยังไม่ตาย ยังไม่ตายเหรอ ตกน้ำไหม ปล่อย ลงน้ำไหมเนี่ย เออ ลงน้ำ มีหีบอยู่ตรงนั้น ลงน้ำไม่ได้ ว่ายน้ำไม่เป็น หืม เป็น God of War ว่ายน้ำไม่เป็น
Yes.
หนัก ดูหนักมากเลย เมื่อกี้ลูกถามว่าหนัก หนักไหม พอใช่ โอเค อืม เหมือนจะมีทางไป เขียนลงน้ำได้ไหมเนี่ย ลองดู เผื่อต่อขา ต่อขา ต่อขาไปข้ามไป ได้ไหม เอ้ย ได้ อ้าว ติด เอาไม่ใช่ อ๋อ โอเค
Do not touch the water.
Why?
Do you know what is under the surface?
อย่าลงไปโดนน้ำเจ้าไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้
No. It's pitch black.
Then do not touch the water.
อย่าโดนน้ำ <laughs> อย่าลงไปในน้ำนะครับ
Mom called it Hell's Branch. Can't burn it,
อืมก็ อารมณ์เครโตสประมาณเตือนลูกว่า
can't cut it.
เรามองไม่เห็นของใต้น้ำนะ เลยไม่ให้ลงไปโดนน้ำ เพราะเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้น้ำ มันมืด โอเค ไป กลับไปที่เรือได้แล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ทำลายไม่ได้ ชอบท่านี้จริงเลย เหวี่ยงขวานหมุนเนี่ย
There's something over there.
โอเค ขึ้นเรือ พายเรือกัน
Now we'll get to the mountain quick.
ทีนี้เราก็ไป ที่ภูเขาได้ไวขึ้นแล้ว
I just can't believe I'm here,
ข้าไม่ เคยคิดเลยว่าจะมาได้ไกลขนาด
doing all this.
นี้
There was a time I thought I'd never leave our woods.
หรือได้ออกจากป่าแห่งนี้
Not even my own beds.
หรือแม้แต่ได้ลุก
You are not to blame for your sickness.
ออกจากเตียง เจ้าอย่าได้โทษอาการป่วยของเจ้า
Oh, I know.
เลย
I guess I'm just saying.
อ๋อ ข้าแค่พูดแต่ว่านี่มันเยี่ยมเลย
This is great. There's the mountain. Look how close we are.
นั่นไง ภูเขาเราเข้ามาใกล้มาก เลย
We flow into seawater.
เรากำลังจะ เข้ากระแสน้ำทะเล
How do you know?
Do you not smell it?
พ่อรู้ได้ยังไง
If that smells the sea,
เจ้าได้กลิ่นไหมล่ะ
the sea stinks.
นั่นกลิ่นน้ำทะเลเหรอ เหม็นจังเลย <laughs> เด็กมันไม่เคยออกมานะ ไม่เคยได้กลิ่นน้ำทะเล ไม่รู้กลิ่นมันเป็นยังไงครับ โอเค ไป โอ้
Look at that!
ดู นั่นสิ
It's Thor!
นั่นทอ
Thor, god of thunder.
เทพเจ้าแห่ง สายฟ้า
That's right! I never thought you'd listen when Mother spoke to the gods.
ใช่ ครับ ข้าไม่คิดว่าท่านพ่อจะได้ฟังเรื่องจาก
I seldom did.
ท่านแม่ด้วย ก็ฟังมาบ้าง
Did she speak of one who could feel no pain?
Oh.
ท่านแม่เคยได้เล่า
That sounds like Baldur.
เรื่องเทพที่ไม่มีความรู้สึกบ้างไหม
Baldur.
An Aesir god,
บอลเดอ ร์
son of Odin and Frigg.
เป็น เป็นบุตรของโอดิน
And Odin is king.
และโอดินก็เป็นราชา
That's right. Why do you ask?
ใช่ พ่อถามทำไม อ๋อ ไม่มีอะไรลูกก็คนที่พ่อหักคอไปนะลูก อ๋อ คนที่หักคอไปเมื่อต้น part นะครับ
I think I see something.
ต้นเกม คือ บอลเดอร์นี่เอง
Just sitting there in the middle of the lake.
โอเค ไปตามที่ลูกบอก เห็นแสงอยู่กลางทะเล ตามนั้น
I see runes there in his chest.
มีสอนอยู่ที่หน้าอกด้วยครับ
Can't quite make it out.
อืม แต่อ่านไม่ค่อยออก อ่า ไป ไปจอใกล้ๆหน่อย ไหนลูกดูสิ เขียนว่าไง
It reads,
มันอ่านว่า
sacrifice your arms to the center of the water.
ให้โยนอาวุธลงไปในน้ำ
Awaken again the cradle of the world.
เพื่อที่จะปลุกโลกขึ้นมาใหม่
What?
อะไรล่ะนั่น
Throw our weapons into the water?
โยนอาวุธลงในน้ำ
Guess that won't be a problem for you.
พ่อทำได้อยู่แล้วใช่ไหม
Are you gonna do it?
เอ่อ พ่อจะทำใช่ไหม <laughs> ก็ได้ลูก แค่โยนอาวุธลงน้ำใช่ไหม
Hmm.
ขวานพ่อเรียกกลับได้อยู่แล้ว ไป จัดไปสงาม อ่ะ เรียกกลับ
The axe did not return.
ขวานมันไม่กลับมาลูก เออ อะไรวะเนี่ย แผ่นดินไหว ขวานก็ไม่กลับมา นั่นอะไร งู งูยักษ์
Hang on, boy!
จับไว้ลูก โอเค โอ้ กระแสน้ำเชี่ยว โอ้ อะไรวะน่ะ รูปปั้นทอทำไมขึ้นมาอยู่สูง
What is this?
อะไรวะเนี่ย นั่นน่ะสิ อะไร โอ้โห ตาเบลเลอร์เลย
It's the world serpent.
มันคือ World Serpent อ๋อ งูยักษ์นี่เอง ตำนาน World Serpent โอ้ โยนขวานกลับมาให้ด้วย ใจดีจัง
Stay calm, boy!
I am! This is great!
พูดอะไรวะนะ
It speaks?
มันพูดเหรอ
Yeah! Mom said he's friendly!
ใช่ แม่บอกว่ามันเป็นมิตร
What does it say?
มัน พูดว่าไง
I don't know!
ข้าไม่รู้ ใครอย่ารู้นะ พูดอะไรก็ไม่รู้นะ
That, that was amazing!
นั่น สุดยอดไปเลย ยังจะมาสุดยอดอีก
Wait,
มัน ไม่แดกทำบุญแล้ว
there's a shipwreck way over there. See that?
เดี๋ยวมีซากเรืออยู่ตรงนั้นด้วย เห็นไหม
And there's a statue of Thor.
แล้วก็โอ้โห รูปปั้นทอ
Except I can see a lot more of him now.
รอบนี้เห็นทั้ง ตัวเลย
The water dropped, and the serpent rose.
น้ำมันลดนะ เพราะไอ้งู ยักษ์มันขึ้นมา
Oh, that must be why the beach wasn't there before, see?
ก็เลยมีชายหาดโผล่มาใช่ไหมครับ
And there's the mountain.
แล้วก็ภูเขา
Look it, that building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
ดูสิ มีทางเชื่อมมาถึง วิหารทองคำตรงนี้ด้วย
It was all just under the surface.
ทุกๆอย่างมันอยู่ใต้ น้ำ
Except for the statue. Good thing, huh?
อืม
There's even a dock.
เราจะไปที่ ท่าเรือตรงนั้น
There, next to the flag.
ตรงที่มีธงไป
We're going to the dock first, right?
พวกเรา จะไปที่ท่าเรือก่อนใช่ไหม
We'll be the first people to walk on it in who knows how long.
พวกเราจะเป็น คนแรกที่ขึ้นไปเดินอยู่ตรง นั้น
You know of that serpent?
เจ้ารู้จัก งูตัวนั้นไหมเขาเป็นหนึ่ง
He's one of the giants.
ในยักษ์นะครับ
He's so big he's wrapped around the whole world and bites his own tail.
เขาตัว ใหญ่มากที่จะพันรอบโลกได้ เลยจนกัดหางตัวเองได้
An exaggeration.
I don't know. Looked pretty big to me.
อะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้น นก ลอง ไม่ได้อะไร ไม่รู้ ฆ่าได้ไหม ไม่ถึง ช่างมันแล้วกัน ทางนี้ยังไปไม่ได้
How long do you think this has been here?
พ่อคิดว่ามันอยู่มานานมากหรือยัง
A very long time.
อยู่มานานมากแล้ว วิหารทองคำ
Is this the way to the mountain?
นั่นคือทางไปภูเขาเหรอ
It would seem.
If it isn't the bearded beefer and his sack seed, have I got something for you two?
ใคร บ ล็อก นั่นใช่เจ้าหนวด กับลูกของเขาหรือเปล่า
Brock?
<laughs> มาถึงก็
But how did you...
None of your fucking business.
บล็อกคุณมาได้ไงเนี่ย
Now get in here.
นั่นไม่ใช่เรื่องของ
I got something for you.
เจ้า
And don't go making pig eyes at my spot.
ข้ามี อะไรจะให้ด้วย รีบ เข้ามาสิ
I saw it first.
และอย่ามาจ้องตรงนี้ ข้าเห็นมันก่อน โอเค
Okay.
มาได้ยังไงวะเนี่ย
What do you think he wants?
พ่อคิดว่าเขา ต้องการอะไร
To test our patience.
จะทดสอบความอดทนของเรา
When word gets out about my new shop, folks will finally come out of hiding.
แล้วมั้ง อืม ถ้าพวกเขาเห็นว่าข้ามาเปิดร้านใหม่ตรงนี้แล้วก็พวกเขาจะ
They'll be clawing all over each other just to catch a whiff of my wares.
ต้องแห่ กันออกมากัน แน่ๆเลย
You watch.
<laughs> อารมณ์ ประมาณว่า
You rush around like that everywhere?
ทุกคนจะ
Yeesh.
เหยียบกันออกมาเพื่อแย่งกันซื้อของร้านมันนะครับ <laughs> เนี่ยขายดีจัดๆไหน มีอะไรจะให้ มาดูสิ
Catch!
รับนี่ไป
The pile of rocks there?
อ๋อ หิน
That key of Yggdrasil, you can open a magic door to the branches of the World Tree.
เป็น กุญแจรับเปิด ประตู อ๋อมันคือ
A shortcut toward the realms.
Fast Travel ในเกมนี้นี่เอง
If you ever see 'em out in the world, use it to get back to me quick.
อืมเอาไว้แบบ
But it's only one way.
เดินทาง จะได้ กลับมาหามันได้ไวๆอย่างงี้
Straight back here and nowhere else. And whatever you do, never, never, ever, never, ever throw yourself over the edge of the path,
โอเค แล้วก็อย่า ได้เดินออกนอก เส้นทาง
lest you want
ไม่งั้นเจ้าจะตาย
death.
Yeah, I don't see us wanting that.
ข้าก็คงไม่ได้อยาก
Sure, I'm open.
ใครจะอยากตายนะครับ อืม ก็คือเป็นกุญแจอิกดราซิลเอาไว้กลับมาที่นี่ไวขึ้นมาหามัน อืม โอเค อัปเกรดกันหน่อย ไหนๆก็มาแล้ว ผมอาจจะใช้เวลาดูของตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ใครเบื่อก็กดข้ามไปก่อนได้นะครับ อื เวพอน ด้ามจับ อ๋อ ด้ามจับใหม่ อืม อันนี้บวก strength สามเนี่ย cooldown อีกสอง น่าสนใจ มีบวก runic อืม อันนี้แหละ สวย เอานี้ไปใช้ก่อน ลด cooldown ด้วย ใส่เลย จัดไป ดามขวาน ทาลิสมัน อืม ยังไม่ค่อยได้ใช้ครับ อืม บวก strength สอง cooldown จัด ไป
I ought to fix whatever you let my brother do to it.
Recover
Best of luck with all the rampaging.
โอเค อัปเกรดเสร็จแล้ว ทำลายข้าวของได้ไหม ไม่ได้ ขอบใจมาก บล็อก ไป ไปลูกไป
Brock,
Fuck else you need?
บล็อกนะ
how come your brother's got half your brand?
มาถึงก็ ด่าเลย
'Cause I ain't in a working relationship with that footlicker no more. I wasn't about to let him use it without me, and he likewise. Only thing to do was split the brand fifty fifty down the middle. Guess that was the last thing we saw eye to eye on. What, you want a hug? Hit the road.
Sorry.
อืม fast travel จริงๆด้วยครับตรงนี้ เอาไว้ fast travel เอ๊ะตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ อืม กลับไปก่อน โอเค ไป พร้อมบวกจัดจัด อืม สำรวจรอบๆหน่อย อะไร กบ น้ำลงไม่ได้ กบ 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 ตัวแตก <laughs> อืม นี่อะไร อืม ทำอะไรไม่ได้ ไป อืม มีนกโอดินอยู่ทางขวาใช่ไหม บินบินอยู่ อะไรเนี่ย Advanced Combat เอ ทู เอส
Enemies ahead!
ศัตรูอยู่ข้างหน้า ไปยิงก่อนเลยลูก เออ ปาขวานไป ตัวอะไรกันเนี่ย อ๋อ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  อ๋อเป็นไฟแล้ว ลอง ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เออเออเออ อ๋อ เอฟเฟกต์ขวานเป็นน้ำแข็ง อย่างนี้นี่เอง เอ้ย โอ้โห มีระเบิดด้วย ได้แช่ ตายยัง อืม เป็นระเบิด เอาล่วง ไม่ว่าตัวไหนก็ ยังกระทืบหน้าได้นะครับ
I think you got him.
With luck, that tower leads through to the mountain.
ถ้าเราโชคดีหอคอยน่าจะพาเราไปสู่ภูเขา
I'm ready.
ข้าพร้อมแล้ว ไป แต่พ่อยังไม่พร้อมเก็บของแป๊บ เดี๋ยวกลับไปดูตรงนู้นก่อน เหมือนยังดูไม่ทั่วหรือเปล่า อืม ทางนี้ไปได้ยัง เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อน มีเรือ นก อ้อ มีของ
Hey, that could be valuable.
อืม ตรงนี้ยังไปไม่ได้ เรือ ไปทางนู้นกัน ปาขวานใส่นกโอดินก่อน จะโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องไปปาฝั่งโน้นไป ลองปาก่อน โดน ไม่โดน โอ้ป่าไม่โดนสักทีช่างมาแล้วกัน ป่ามาสักพักหนึ่งแล้ว
Hmm. I don't know these words.
ข้าไม่รู้ว่านี่มันแปลว่าอะไร
If we find a cipher,
ถ้าเราเจอ เบาะแส
I bet I could figure it out.
ไม่แน่ว่าอาจจะแปลได้ ต้องหาเบาะแส โอเค เก็บหีบก่อน จะพลาดได้ยังไงแล้ว มา เข้าประตูไป โอ้โห เต็มเลย ตัวอะไรวะน่ะ ตัวขาสองท่อนโหดมาก เออ ไป อืม เฮ้ย ระเบิด ระเบิด
Phew.
เฮ้ ย
I'm out of breath. I still can't read these.
อะไรวะ อืม
I told you, we should come back with the cipher.
ข้าบอก แล้ว ว่าต้องหาเบาะแสก่อนแล้วค่อยกลับมา
I still can't read. What is that?
อะไรวะน่ะ
Poison.
พิษน่ะ อืม กระถางพิษ ปล่อยพิษออกมาได้ อืม
Oh.
ที่นี่มันอะไรวะเนี่ย อ๋อ อ่ะ แช่พิษดิ อ่ะ มีลบด้วย อืม อ่า โดนพิษ โอ้ย สตาร์พิษไปก่อนดีกว่า ไหน มา อ่า อ่า นึกว่าจะพุ่งใส่ อืม อืม ตาย ตายไหม เออ ตายไป ฮีบ
Hey, it's a fragment of a language cipher.
เฮ้ย มันเป็นส่วนหนึ่ง ของ
We should look for more like this.
ภาษา ต้องหามากกว่านี้ อ๋อ ชิ้นส่วนภาษา ถ้าหาเจอเยอะจนครบก็จะแปลภาษาเมื่อกี้ได้ อืม นี่ทางกลับทางเดิม โอเค ไปทางนี้ ขึ้นมาลูก
Oh, what were those things? They smell awful.
โอ้นั่นมันอะไร กลิ่น แย่มาก
Your mother called them scorn poles.
แม่จะเรียกว่าเสาสาปแช่ง
Poison magic.
มันเป็นเวทพิษ
She was the one who showed me how to disable them.
นางเป็นคนสอนข้าให้ข้าหยุดมัน
What?
It's just funny to think of her teaching you something.
หัวเราะอะไร ก็แค่
Yes.
ไม่คิดว่าพ่อจะเรียนรู้อะไรจากใครด้วย ใช่ เครโตสรักเมียนะ ฟังเมีย <laughs>
Mm-hmm.
ไป เปิดประตู โอ้ ตีนเขาแล้ว
Whoa. Sure is foggy here.
ว้าว หมอกเยอะจัง ร้านใครวะน่ะ
Another dwarf. Should we...
No.
คนแคระอีกแล้ว
He is of no consequence.
ไม่
Uh,
เปล่าประโยชน์
excuse me, but, um,
เอ่อ ขอโทษนะ แต่ ว่า
how did you come by that, uh, axe?
ท่านไปได้ขวาน นั่นมาจากไหน
That is my concern alone.
นั่นมันก็ เรื่องของข้า
And, uh, while I won't dispute that, I, I know that blade.
เอ่อ ข้าไม่ ได้จะหาเรื่องนะ แต่ข้ารู้จักขวาน
It was one of ours, but, uh,
นั่น มันเป็นผลงานของ
<laughs>
พวกเราน่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำมาให้ท่านน่ะ
we didn't make it for you.
Step aside.
I
หลบไปซะ
can't.
ข้าทำไม่ได้
See, the woman we made it for, I was, uh, well, I am
ผู้หญิงที่ข้าทำขวานเล่ม นี้ให้น่ะ
quite fond of her, and I would be
ข้าค่อนข้างชื่นชอบในตัวนางและ
somewhat displeased if it turns out that
และข้ารับไม่ได้ ถ้า เกิดท่าน
you did something to her.
ทำร้ายนาง ตั้งการจะสู้ด้วย
It was my mother's.
เอ่อ นั่นน่ะแม่ข้าเอง
She left it to Father before she died.
เธอทิ้งเอาไว้ฝากไว้กับพ่อก่อนที่แม่จะตายนะ
Faye's dead?
เฟยตายแล้วเหรอ
I'm very, very sorry to hear that.
ข้าเสียใจมากๆที่ได้ยินแบบนั้น
She was a fierce warrior
เธอเป็นนักรบที่ เก่งกาจ
and a good woman.
และเป็นผู้หญิงที่ดี อืม
Okay.
โอเค
I
ข้า จะ
will make improvements to the axe.
อัปเกรดขวานให้ท่านเอง
But
แต่ว่า
nobody asked.
ไม่มีใครขอท่านนะ
Well, it's, it's true, but...
อะไร ก็ใช่ แต่แต่ข้ารู้จักแม่เจ้านะ
But knowing your mother, <laughs> she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my
เธอคงอยากให้ข้าซ่อมขวานนั้นให้ แน่นอน เพราะว่าขวานเล่มนั้นน่ะ มันมีตำหนิโดย
brother.
น้องของข้า
I knew it! You are Brock's brother.
ข้าว่าแล้วท่าน เป็นพี่ชายของบล็อกจริงๆ
The other half of the brand's here.
ด้วย นั่นไงสัญลักษณ์ครึ่งหนึ่ง
The blue one is your brother.
ไอตัวฟ้านั่นเป็นน้องชายเจ้างั้นเหรอ
Yes. Though my talents are vastly superior.
ใช่ถึงแม้พรสวรรค์ของข้าจะ เป็นเลิศยิ่งกว่าก็เถอะ
No boast. I swear to Freya.
ไม่ได้โม้นะ ข้าขอสาบานต่อหน้าเฟรย่าเลย
Do not undo his work.
ถ้างั้นเจ้าอย่าไปแก้งานของเขา นะ
Improve upon it only.
แต่ช่วยพัฒนามันให้ดีกว่าเดิม
Yeah,
เอ่ อครับ
but can you
แต่ ว่าช่วยช่วยเอา
can you put it down over there?
มันไปวางไว้ตรงนั้นได้ไหม
That handle is
No.
ไม่
filthy.
ก็ ก็ได้ โอเค
Okay then. I'll just
ข้าจะ
I will just
ข้าจะ เอ่อ
Oh.
โอ้
Oh. Oh. Oh, is that dried blood?
เออนั่นเลือดนั้นแห้งไปหรือยังนะ
Oh.
So, what were you working on?
เออ ท่านกำลังทำอะไรน่ะ
Oh, that. I call it the Sky Mover.
อ๋อนั่นข้าเรียกว่าส กายมูเวอร์
Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources.
เอาเป็นเอาไว้ขึ้นไปบนภูเขาน่ะ ไว้ สำหรับหาขุมทรัพย์
Once I mine it, I'll need a way to bring it all down.
ข้าไปขุดมันเอาทิ้งเอาไว้
And <laughs> you know how to fix it?
ก็เลยต้องหาทางเอาลงมา
Not even a little.
ท่านซ่อมมันได้ไหม ไม่ ข้ายังหาทางซ่อมไม่ได้ ขัดเสร็จละ ขัดขวานนะครับ
Oh, I could use a distraction.
โอเค ถ้าเช่นนั้นแล้วเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะตัด part ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้า แต่ผมจะเล่นไปเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นสวัสดีครับ
If you're not in a hurry.